ปีนี้ต้องคึกคักเหรอ
จุ๊เหม่งมีอะไร
ปีนี้ต้องเริ่มต้นด้วยเสียงดนตรี ให้มัน
อ้าว
ชีวิตมันจะได้มีเขาเรียกบรรเลงสีสัน ดูนี่ฮาร์โมนิก้าทั้งหมด โอ้โห
ติดแบบนี้ ให้หมดห้าสิบตัวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองขับกัน ดูซิว่ามันจะดังแบบไหน
ดังเป็นเพลงอะไร
เออ ขอสามชาติได้ปะ
อ่ะ ความเร็วสักแปดสิบ
เชิญเชิญ
ปี๊ดเข้ามาเลย
ฮะ
ได้ยิน
เป็นไงล่ะ
ได้ยิน
เป็นไง
ปี๊ดเลย
ปี๊ดเลยไหม
ทำอะไรกัน
อ้าวได้เวลาแล้วครับสวัสดีปีใหม่
อย่าบอกนะ
เฮ้ศักราชใหม่แบบนี้มันต้องมีอะไรที่มันครื้นเครงสิจ๊ะ
คืนเพลงเหรอเอาก็เปิดเพลงสิ
เอ อ มา
ใช่คันนี้วิทยุธรรมดา
เปิดเพลงก็คืนเพลงแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel นะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วย ปีนี้ต้องคึกคักเหรอ
จุ๊เหม่งมีอะไร
ปีนี้ต้องเริ่มต้นด้วยเสียงดนตรี ให้มัน
อ้าว
ชีวิตมันจะได้มีเขาเรียกบรรเลงสีสันทำน่วงทำนองเพาะพิง <laughs> ด้วยฮาร์โมนิกา
ขอ
เปลี่ยนช่องแล้ว
ขอเพลงหนึ่งเล่นได้ไหมถามจริงเล่นได้ปะ
อันนี้เล่นไม่ได้อันหนึ่งก็เล่นไม่ได้
เผลอๆเนี่ยอันเนี้ยเล่นอ่ะบาดปากด้วย
<laughs> วันนี้ซื้อฮาร์โมนิก้ามาทั้งหมดห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวเลยเหรอ
จะเอามาทำตามคลิปของรัสเซียแบบนี้
Three News took it for a spin. So we're going about a hundred.
เออเขาแปะทั้งคันเลย
ตัว จะไม่โดนหลอกอีกใช่ไหมปีนี้เราห้ามโดนหลอกได้ไหม
ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าอาจจะเป็นที่ฮาร์โมนิก้าเราก็ได้นี่
อันนี้เป็นของเขาเรียกอะไรนะ
ของเด็ก
ของเด็กแล้วกัน
อันนี้เราซื้อมาอันละสิบเจ็ดบาท
เพราะว่าถ้าเป็นของแท้มันแพงมากเลยเชื่อปะ
อันตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันเลยอ่ะ
รูปทรงมันได้เพราะว่าเมื่อเราวางอย่างนี้ปุ๊บ
อ่า
มันจะเป็นลมดูดใช่ไหม
ตัดลม
เนี่ยมันดักลมเหมือน air duct
อ่าฮะ
อ่าเพราะมันเฉียงขึ้น
อ่ะได้
ปกปกติใช้ปากเป่าเหรอ
ใช้ใช้อะไรอ่ะ
แล้วทำไมที่ดูที่พัทยาเขาไม่ใช้ปากเป่าอ่ะ
เฮ้ยไม่มี
มี
เฮ้ย
ปูนปูนปูนอย่างนี้เลย
นี่มันแต่ดูนี่ฮาร์โมนิก้าทั้งหมด โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยลายนี้ลิขสิทธิ์เนี่ยหายากเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถ้าใช้เสร็จแล้วนะใครอยากได้นะ <laughs> เดี๋ยวแจกเอาไปให้หมดเลยอ้าววันนี้เราจะใช้ฮาร์โมนิก้าเนี่ยแปะตามคลิปรัสเซียนะที่เราไปดูมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าขับแล้วมันจะมีเสียงออกมาตามที่เขาทำหรือเปล่า
อ่าแล้วคลิปรัสเซียเมื่อคืนที่ส่งให้ดูยัง
อ่า รัสเซียอันนั้นยังไม่ได้ดูเลยพี่แต่ว่าพี่ส่งมามันมันขาวบ้างดำบ้างวะ
มันแล้วแต่บางที
ไม่ใช่คนละรัสเซียอ่ะ
อ่ะตกลงจะแปะด้านไหนเนี่ยจะเอาด้านหลังด้านหลังเป็น
ก็
air duct หรือว่าจะแปะหน้า
เฮ้ยต้องแปะอย่างนี้สิต้องแปะอย่างนี้
เหรอแต่กูดูในคลิปกูเห็นเขาแปะอย่างนี้นะ
เออ บ้าแปะอย่างนั้นมันจะดังได้ไงอ่ะ
ลมมันเข้าทางไหน
ลมมันเข้าทางนี้สิ นี่
เอาเหรอ
เอาลมทางที่ลมเข้าเพราะว่าเรา
เออ ใช่
คือว่าถ้าเราขับรถปุ๊บหลักการก็คือลมมันจะเข้าไปใช่ไหม
ลมลมก็อัดอัดอัดใช่
มันก็จะดังปุ๊บปี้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 แบบนี้
ใช่ใช่ แล้วคิดดูห้าสิบกว่าตัว
ถามจริง
ฮะ
ตำรวจจับไหม
ใช่จับตั้งแต่มีเหี้ยอะไรออกมาแปะรถแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราขับในซอย
อ๋ออยากเท่ในซอย
เออ เก่งจริงก็มาจับในซอยสิวะ กา
เคยเห็นรถที่ติดพระพระเครื่องไว้รอบรถไหม
เออ
นั่นก็มีเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์นี่ของเราก็เหมือนกัน
คันเดียวในกาญจนบุรี
เอออันที่แปะให้แม่ไปเลยนะตัวนะแล้วก็เดี๋ยวส่งรูปไปให้แม่ดูด้วยนะว่ารถแม่ติดฮาร์โมนิก้าทั้งคันแล้ว
ใช่ แม่ตอบมาเลยคำเดียวทำทำไม
นี่ มึงเอาไปเลย
ทำทำไมลูก
แม่บอกขายไปเลยลูก
<laughs> นี่เราจะแปะอย่างนี้เลย
ถามสักคำ
อ๋อ
นี่
ได้ป่ะลูก
นี่เลยเหรอยาวแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่มันจะแปะอย่างนี้เลยนี่แล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยอันนี้ limited หายาก
โอ้โหนี่แล้วเราจะแปะสลับด้วยนะตัวเราจะแปะประมาณแบบนี้นี่
อ๋อ ให้ลมมันแบบ
อ่า
อ่า
ก็คือหน้าเนี่ยต้องสัมผัสค่อนข้างใหญ่นิดนึง
คือเรื่องของเรื่องอะลมเนี่ยมันจะขึ้นมาตามชิวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดังหรือเปล่าอย่ารอช้าเลย
เราต้องใช้ความเร็วแค่ไหน
เดี๋ยวแสงแดดมันจะหมด
จัดไป
คันนี้ได้ยันร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอ่ะ
เมื่อกี้ตัวถามว่าความเร็วเท่าไหร่ถึงจะดังใช่ป่ะ
ก็น่าจะดังอยู่อะ
ใช่
เขาบอกว่าประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบ
อ๋อ
ก็จะเริ่มดังแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดังจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันอ้าว
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เทป
เขาเรียกว่าอะไรนะฮาร์โมนิก้า
ฮาร์โมนิก้าเมาส์ออแกน
อ่าเมาส์ออแกน
ถามถามพี่โอมาแล้วบอกเหมือนกันแล้วแต่ประเทศเขาจะเรียก
นี่เลย
อ่ะแกะก่อน
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเมื่อรถคันนี้วิ่งเสียงมันจะเป็นยังไง
ใช่
มันจะวู้แวววู้แวววู้แววน่ารำคาญแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามค่ะ
<laughs>
อุ้ยติด สาม เอ็ม แบบนี้เลยเหรอ
อ้าวเดี๋ยวหลุดไปใส่รถชาวบ้านก็ละเฮี้ยชนะ
อ๋อ
อืมต้องของดีนิดนึง
แล้วจะแกะออกไหมอ่ะรถจะเป็นรอยไหม
ออกออก สามเอ็ม
เป็น
เป็นกาวที่ดี
เป็นแน่นอน
สาม เอ็ม ครับ สามเอ็มเป็นกาวที่ดีนะครับผมใช้มาตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดตั้งแต่ผมรู้จักคำว่าเครื่องยนต์และมอเตอร์ไซค์
เข้าได้นะครับ
อ่ะฮะ
และของแต่งรถผมก็ใช้อันนี้ติดรถมาตลอดเลยครับ
คืออะไรคะ
กาว สาม เอ็ม ครับเป็นกาวสองหน้าอย่างดีครับ ที่ไม่ไม่ไม่ทิ้งรอยกาวไม่ทิ้งคราบเหนียวเอาไว้บนรถนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบขนาดนี้เออสปอนเซอร์ดูเข้าด้วยนะครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
นี่ค่ะอันนี้นะคะเราก็ติด เมาส์ออแกนทุกอันเลยแล้วเราจะติดไปบนรถแบบนี้
เฮ้ยแปะให้แปะให้ทั่วก่อนดิแปะให้ทั่วก่อน
แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าถ้าเราขับรถไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงดังออกมาเป็นยังไงนะคะจะเป็นบทเพลงหรือเปล่า
เนี่ย เอาฮาร์โมนิก้าแปะให้ทั่วก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะ
อ่านี่รอติดตามเลยนะคะ
เนี่ยอันนี้อันนี้แปะให้ทั่วก่อนให้ทุกอันก่อน มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
กูเหนื่อย
มาติดกันเลยเมาออแกนห้าสิบตัวบนรถยนต์
ติดแบบนี้ ให้หมดห้าสิบตัวเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองขับกัน ดูซิว่ามันจะดังแบบไหน
ดังเป็นเพลงอะไร
เออขอสามชาติได้ปะ
อืมหรืออาจจะออกมาเป็นโรงเรียนของหนูแดแดแด แด แดแดแด
ตอนนี้พี่ยิ้มก็เริ่มแปะลงไปบนรถแล้วนะคะแต่ว่าต้องแปะแน่นๆนะเดี๋ยวมันหลุด
ผมรับประกันในความเหนียวของ
สาม เอ็ม
สาม เอ็ม แม่กอง
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเยิบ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 
โอ้ยลำพังกูเขี่ยกาวก็จะมองไม่เห็นให้กูเต้นอีก
กูไม่ได้เต้นกูเป็นโรคลมชัก
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
เออ ไปบรรเลงเครื่องดนตรีบนรถยนต์กันเลยดีกว่าไป นี่ พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมแล้วกับเครื่องดนตรีดูซิว่าจะหลุดหรือเปล่า
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเมาส์ออแกนห้าสิบตัวเดี๋ยวมาดูว่ารถคันนี้นะคะจะเสียงไพเราะแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งข้างนอกอาจจะต้องใช้ความเร็วสักนิดนึงนะคะเพื่อให้ลมมันเข้าไป ข้างในนี้ โคตรเท่เลยอะ
ไปทางวัดนะ
สีสันโคตรสุดเลยตัว
เอาละ ไปบรรเลงดนตรีกันเลยดีกว่าครับไป ดูนี่จะดังไหม
มีเสียงด้วยว่ะ
ไม่ดัง มีดังขึ้นมาอีกนึงนะ เงียบกริบ เงียบกริบเลยสัตว์ เงียบกริบเลย เอ้ยมันเงียบกริบอย่างเงี้ย
ความเร็วคุณไม่ได้หรือเปล่า
หกสิบแล้วนะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เงียบกริบเลยอ่าเดี๋ยวผมมองวิ่งสักแปดสิบแต่ว่าพวกคุณอาจจะตามไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เอา
เออ ตัวไม่ได้ยินเลยว่ะตัวระวังรถ
เอาเอางี้เอางี้
ฮะ
เดี๋ยวผมจะไปรออยู่ระหว่างทาง
เออ
ถ้าผ่านแล้ววู้ก็แสดงว่ามีเสียงถ้าผ่านแล้วไม่วู้แสดงว่าไม่มี
อ่า เรียบร้อย
โคตรเฟลเลยอ่ะไม่มีเสียงอะไรเลยวะพี่น้อง
ความเร็วมันไม่ถึงว่า
อ่ะตอนนี้ <laughs> ให้พี่โบกับพี่หน่อง ไปดักรอระหว่างทางเพราะว่าถ้าวิ่งกวดไปด้วยอะไรไปด้วยอาจจะไม่ได้ไม่ดีพออาจจะเป็นอันตรายเดี๋ยวไปดักรอระหว่างทางจะดีกว่า ความเร็วประมาณ หกเจ็ดแปดสิบ
มีวูวิ
เสียงรถล้วน
วูวิอยู่นะ มีวูวิวูวิแบบเหมือนแมงวีอ่ะ
ๆมันคางๆนิดๆอ่ะ
เออมันแบบเหมือนกำลังคอคออ่ะ
เงียบกริบเลย นี่มึงเมาส์แกมึงไม่กินลมเลยวะมีสองอย่างนะครับถ้าไม่โดนหลอกก็เมาส์แกนไม่ดีอ่ะ
สงสัยจะโดนหลอกตั้งแต่ต้นปีเหรอหรือไม่งั้นก็เมาส์แกนเราคุณภาพมันไม่ถึงอ่ะ มันรับเสียงใช้ต้องใช้ลมเยอะจัด
เพราะว่าลิ้นมันแข็งเมาส์แกนถูกอ่ะ
ความเร็วอยู่ห้าหกเจ็ดสิบแล้วมันยังไม่ดังเลยอ่ะซอยปากซอย ตรงสวนฝรั่งอ่ะตรงสับแยกอ่ะ
ปากซอย สวนฝรั่งเหรอ
เออก่อนออกปากซอยอ่ะ เดี๋ยวจะวิ่งผ่าน
โดนตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ โดนหลอกอ่ะ
โดนหลอกเปล่าวะดูแบบเครียดๆนะเนี่ย
พี่ยิ้มไม่ยอมแพ้นะคะกับการนวัตกรรมอะไรของเขานะคะเขาจะย้ายที่นะคะที่มันใช้ความเร็วได้กว่านี้นะอันนี้มันใช้ความเร็วไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะภาวนาให้ได้ยินเสียงอะไรสักนิดหนึ่งก็ยังดีไปค่ะ
อ่ะ ความเร็วสักแปดสิบ
เงียบกริบเลย
ไม่มีเสียงอะไรเลยครับท่าน
ไม่มีเสียงอะไรเลยอะ
อื ม
แปดสิบเงียบกิ๊บอยู่เลย
เสียเวลามากเลยอะ
โดนรัสเซียหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไปค่ะ เป็นกำลังใจให้บรรเจิดด้วยนะคะโดนตั้งแต่ต้นปีเลย
จะเอาไง คุณจะเอายังไง อุดมวันถึงก็อยู่ไม่ได้คุณขับออกมา
เงียบกิ๊บเลยอ่ะร้อยก็ไม่ดังเมื่อกี้
หรอ
เออ
ว่าลิ้นมันแข็งว่าเอาแกนอะ
เออ
กลับบ้านก่อนไหม
ไปไปไปคุยที่บ้านคุยที่บ้าน
ไม่โดนเขาลอกอีกแล้ว
โดนหลอกปะวะ มีสองอย่างฮะ
ลิ้น ลิ้นมันแข็ง
กับเราไม่โดนหลอกลิ้นมันก็แข็ง เอางี้ว่ะเดี๋ยวขอลองอันนี้เอา
เอาลมไหม
เออเอา blower เป่าดูดิมันจะดังขนาดไหนอ่ะ
เออเอาโบเวอร์มาเปล่า
blower jet อัดเลยแป๊บหนึ่งอ่ะลองดูนะ ดูว่าจะดังไหม
อ่ะ ดังอยู่นะ
ดังไหม
ดัง
ไอเนี่ยดังอะดิ
ดังแต่ว่าโคตรเบาอ่ะอ่ะ
ไม่ดังเลยว่ะพี่น้อง
ดังแต่ว่าดังเบามาก คือมันต้องมีมุมของมันด้วย
เพราะ
คืออันเนี้ยองศาที่เขาดูนะ มันต้ององศาเข้าเข้าตรงๆเลย
ใช่
เราลองเปลี่ยนเป็น
เออจริงว่ะ
ยี่ห้อยามาฮ่า
ลมต้องอัดเข้าไปในห้องมันเลยเว้ย
ก็นี่ลมก็สโลว์ขึ้นมาแล้วนะ
ใช่แต่ว่าคือพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มีแรงพอที่มันจะกระพือลิ้นด้วยถ้าอย่างเงี้ย
ไม่พอ
อย่างเงี้ยคือลมมันอัดเข้าไปแบบมันไม่มีช่องออกอื่นไง
อืม
พออันเนี้ย
มันแฟบไปทางอื่น
มันมีช่องออกอื่นใช่แป๊บนึงนะผมมีเมาส์แกนดีอยู่หนึ่งตัวผม
ใช่เหรอ
มีด้วยเหรอ
ขอลองหน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ของดี โอ้โห เสียงอย่างเพราะ
<laughs> อันเนี้ยพอเห็นไหม
อันนี้คือของของของดี อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าของดีเป็นไง อันนี้ไม่ต้องแรงเลย
เอางี้ไม่ต้องแปะเดี๋ยวกูขับรถกูถือเงี้ยเราจะได้ข้อสรุปว่า
แปะทำไม
เมาส์ออแกนของเรามันห่วย
อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ
ดู
เฮ้ย ดัง เบาเบาโค้งโค้ง
อันนี้ดังเออเห็นไหม อ่ะนะ โอ้
ชัดเลย
ตัว
ดังเลยอ่ะ
แล้วคิดดูสิถ้าอันนี้คือแค่ตัวเดียวนะถ้าอย่างนั้นเราจะต้องลงทุนซื้ออันละสองพัน
ขนาดไม่ต้องแรงยังดังเลยถ้าถ้าแบบมันมีการโฟของมันแล้วอะ
เออ ใช่
ซื้อมาทำไมห้าสิบบาทเนี่ยมึงใช้อันเดียวก็พอแล้วเนี่ยตัว
สรุปว่าไม่ได้โดนหลอกของมันกากเขาเขานึกภาพไม่ออกเลยอะถ้าสมมติว่ามันมีแบบนี้ห้าสิบตัว
อืม
เสียงมันจะวิ่งเหมือนรถดนตรีขนาดไหนอะ
มันกังวานนะ
มันจะวิ่งไปอย่างเงี้ยเออ
เหมือนแอคโค
ใช่ใช่ใช่
ไปบอกพ่อ
บอกพ่อว่า
นี้
โอ้โห
เครื่องดนตรี
โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮาร์โมนิก้าห้าสิบตัวร้านลั่น
เออ
ลั่นซอยไปไง
ได้ลั่นซอยเลยเมื่อกี้ด่าหมาลั่นซอย
เห็นยังเห็นยัง
แม่งไปนอนกลางถนน
โจ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำอะไร
นี่ให้ดูนี่มาเห็นยังเห็นยัง
ตัว พ่อดูขนาดตัวเดียวยังดังขนาดนี้
ห้าสิบตัวมันจะดังขนาดไหน
ห้าสิบตัว
อยากรู้ไหม
อ๋อได้ยินแล้ว
อยากรู้ไหม
เชิญเชิญ
ปี๊ดเข้ามาเลย
ฮะ
ได้ยิน
เป็นไงล่ะ
ได้ยิน
เป็นไง
ปี๊ดเลย
ปี๊ดเลยไหม
ล้อรถมึงอะนะ นี่เนี่ยก็ไม่ได้ยินอ่ะไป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 มึงช่างขยันจริงๆนะยิ้ม
อยู่เฉยๆ อย่าหาเรื่อง
แล้วลงทุนจริงๆตัวอะไรเนี่ย
ตัวละสองสองร้อย
สองร้อยนับไป
เจอกันใหม่ อี พี หน้าบอกเลยว่าคลิปรัสเซียไม่ได้หลอกพี่ยิ้มแต่ว่าพี่ยิ้มซื้อในราคาถูกมาเกินไปของถูกมักไม่ดีของดีมักไม่มีถูกอย่างเช่นอันนี้ก็คือใช้ได้ดังถ้ามีงบประมาณซื้ออันละ สองพัน มาติดบอกเลยว่ากังวานซอยไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับกับการทดลองของบรรเจิด <laughs>